ทีนี้ก็ต้องมาเช็คความพร้อมในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยนะครับ หลายคนเป็นห่วง
คนกรุงเทพยังกลัวอยู่นะ
เพราะว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับในต่างจังหวัดเนี่ยก็กลัวว่ามวลน้ำเนี่ยมันจะไหลมาถึง
มันต้องมาอยู่แล้วล่ะ
แต่ทีนี้วันนี้มีความให้ความมั่นใจนะฮะจากทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับที่วันนี้มาแถลงข่าวพร้อมด้วยกับนายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่ากทมนะครับพูดถึงการเตรียมความพร้อมสถานการณ์น้ำเหนือและก็น้ำหนุนในส่วนของกทมนะครับท่านผู้ว่าบอกว่าเดือนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำหนุนเนี่ยถือว่าไม่น่าเป็นห่วงและเพราะว่า ผ่านวันที่มีน้ำหนุนสูงสุดก็คือ 8 พฤศจิกายนไปแล้ว และเดี๋ยวจะมีน้ำหนุนขึ้นสูงสุดอีกครั้งหนึ่งก็คือ 20 ธันวาคม แต่ก็ไม่ได้ขึ้นสูงมาก มันก็จะสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำเหนือที่น่าจะบรรเทาลงในตอนนั้นแล้วนะครับ ถ้าไม่มีพายุลูกใหม่เข้ามาสถานการณ์ก็น่าจะคลี่คลายขึ้น รวมไปถึงที่ผ่านมากทมเขาก็มีการปรับปรุงโครงสร้างประตูระบายน้ำที่เมื่อตอนปี 54 มันเคยมีปัญหา ตอนนี้ก็ทำให้มันแข็งแรงมากขึ้น ก็เลยคิดว่าปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพแบบปี 54 ยังไงก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มีที่น่าเป็นห่วงหน่อยก็คือชุมชนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ ประมาณ 11 ชุมชนพี่ใหม่คุณผู้ชม 300 หลังคาเรือน อันนี้กทมเขาก็สิ่งที่ทำได้เลยนะฮะก็คือเข้าไปสร้างสะพานไม้แล้วก็ไปแก้ไขปัญหาต่างๆ มันก็มีอีกปัญหาหนึ่งตามมาคือเรื่องของกระสอบทรายที่เอาไปป้องกันน้ำท่วม มันล้มเวลาเราเอาไปตั้งไว้แล้วเนี่ยเพราะว่าเรือเนี่ยขับกันมาเร็วมากนะครับแล้วก็คลื่นเนี่ยมันไปกระแทกกระสอบทรายแล้วก็ล้ม ตอนนี้ก็เลยประสานให้กับทางกรมเจ้าท่ายังไงช่วยตรวจตราเรือเหล่านี้หน่อยว่าให้เบาๆหน่อยนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยประชาชนเดือดร้อนนะครับฟังเสียงทางท่านผู้ว่าชัชชาติกันนะครับ
ที่ กังวลที่จะมีน้ำท่วมก็จะเป็นจุดชุมชนที่อยู่นอกคันก็ที่อยู่บอกมีอยู่ 11 ชุมชน 300 หลังคาเรือนก็ชุมชนโรงสีชุมชนหน้าวังอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เข้าไปช่วยทำสะพานไม้ให้จุดที่มีน้ำรั่วซึมเช่นวังหลังนะวิธีคือก็ต้องไปเสริมแล้วก็สูบสู้คือเอาปั๊มไปสูบน้ำสู้เพื่อ ช่วยอย่างหนึ่งคือกระสอบทรายที่อาจจะมีล้มนะอย่างวันก่อนวัดล้มที่วัดระฆังพอล้มปุ๊บก็น้ำก็ทะลักเข้ามาได้ปัญหาหลักก็คือว่ามีเรือที่แล่นเร็วโดยเฉพาะเรือหางยาวนะพอแล่นเร็วปุ๊บเนี่ยคลื่นมันมากระแทกกระสอบทรายก็ได้ประสานงานกับกรมเจ้าท่าแล้วถ้าจะเห็นว่าจะมีเรือกรมเจ้าท่าเนี่ยมายืน standby ตลอดจุดสำคัญเลยณปัจจุบันผมคิดว่าสถานการณ์ก็เราคิดว่าเราก็ยังสถานการณ์ปัจจุบันถ้าไม่มีพายุเข้ามาใหม่เนี่ยคิดว่าน่าจะคลี่คลายขึ้นครับเราก็เฝ้ามองแต่อย่างที่บอกว่าไอ้ตัวที่เราใช้อ้างอิงก็คือปี 54 ใช่ไหมปี 54 ที่สามโคกเนี่ย 3,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าตอนนี้แค่ประมาณ 2,400 แล้วจริงแล้วปัญหาตอน 54 เนี่ย ปัญหาหลักไม่ใช่เรื่องคันกั้นน้ำด้วยเป็นประตูน้ำซึ่งมันพังเหนือกรุงเทพเข้าไปทำให้น้ำมันโอบมาสองฝั่งเลยประตูบางโฉมศรีและประตูของคลองประปาแต่ตอนนี้ประตูเหล่านี้ได้มีการซ่อมแซมแข็งแรงขึ้นจากปี 54 อยู่แล้วนั้นรูปแบบผมคิดว่าถึงแม้น้ำอาจจะเยอะอาจจะใกล้เคียงกับปี 54 แต่ผมว่าสถานการณ์โครงสร้างต่างๆดีขึ้นเขื่อนของแม่น้ำเจ้าพระยาเองเราสูงกว่าปี 54 50 เซน นั่นผมว่าเราก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งและที่ผ่านมา 3 ปีเราอุดจุดที่เป็นฟันหลอไปเกือบหมดแล้วนะก็คิดว่าเรามีการเตรียมมาตลอดเพราะว่าเรารู้ว่าตรงนี้คือจุดอ่อนสำคัญครับ